ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาที่โรงกาแฟนายช่างนะคะโรงกาแฟนายช่างจะอยู่ที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรขายมั่งนะคะ ค่ะที่นี่จะมีเซตสุดฮอตนะคะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะตำทะเลหนึ่งจานไก่ย่างอบน้ำผึ้งหนึ่งตัวนะคะยำรวมมิตรหนึ่งจานข้าวสวยสองจานนะคะ ที่นี่จะเปิดทุกวันนะคะเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ค่ะแล้วเราก็มาดูที่เมนูของเขานะคะก็จะเป็นพวกกาแฟชานมสมูทตี้อิตาเลียนโซดาแล้วก็เค้กนะคะส่วนด้านอาหารก็จะเป็นอาหารจานเดียวยำรสแซ่บข้าวผัดสเต็กผัดขี้เมาส้มตำสลัดแล้วก็สปาเกตตี้นะคะเมนูทานเล่นจะเป็นขนมปังนะคะ เขาก็จะมี choice ให้เลือกนะคะเมนูต่างๆนะคะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนของหวานนะคะน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะกะทิอบลมควันนะคะถ้วยละสี่สิบเก้าบาทจะมีฟักทองเชื่อมรากบัวเชื่อมมันเชื่อมสับปะรดเชื่อมลูกตาลเชื่อมเฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวพุทราเชื่อมน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยใส่ได้ทุกอย่างนะคะเพิ่มไอศครีมคิดอีกยี่สิบบาทนะคะ ก็มีวัฟเฟิลฮ่องกงนะคะสี่สิบเก้าบาทนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านของโรงกาแฟนายช่างนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในรอบๆนะคะ หลังจากที่สั่งเมนูอาหารเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินมาที่หลังร้านนะคะหลังร้านเขาจะจัดเป็นมุมธรรมชาตินะคะนั่งชิลๆให้สำหรับลูกค้านะคะเราก็มาเลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะจะมีซุ้มให้นั่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ด้านหลังร้านก็จะมีชิงช้าให้นักท่องเที่ยวได้นั่งเล่นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมานั่งถ่ายรูปนะคะมุมชิลๆอีกมุมนึงนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปทางด้านหลังสุดของร้านนะคะก็จะเป็นสะพานไม้ทอดยาวไปเลยนะคะสองฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะซึ่งต้นข้าวเขายังเล็กอยู่นะคะยังไม่เขียวนะคะถ้าต้นข้าวเขียวก็จะดูสวยกว่านี้นะคะตอนนี้เหมือนต้นข้าวเขาเพิ่งจะหว่านข้าวกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตามกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปดูมุมด้านหลังสุดนะคะว่าจะมีมุมไหนที่ถ่ายรูปสวยๆมั่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆโรงกาแฟนายช่างนะคะ จะมีวิวถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ มีหลายๆจุดนะคะที่เขาทำให้เราไว้ถ่ายรูป
ค่ะแล้วเราก็เดินมาสุดสะพานของโรงกาแฟนายช่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปแยกซ้ายมือก่อนนะคะเราจะเดินไปที่จุดเช็คอินของร้านโรงกาแฟนายช่างนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะเช็คอินโรงกาแฟนายช่างนะคะ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สำหรับไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปนะคะ ค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ แล้วก็มีมุมต่างๆเลยนะคะ ที่ให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปกันนะคะ และนี่เราก็ถ่ายจากมุมด้านหลังของสะพานไม้นะคะ ของโรงกาแฟนายช่างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะที่โรงกาแฟนายช่างอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ กดติดตามช่องปิ่น พา Tour ให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ